เอ็งเป็นใคร
อ๋อ อั๊วเป็นคนจากต่างถิ่น มาจากเมืองจีนก็แผ่นดินใหญ่ ก็แผ่นดินใหญ่
แล้วมายังไงอะ ไปยังไงแล้ว
อยากรู้อั๊วจะเล่าให้ฟังก็ได้ ที่อั๊วต้องมาจากเมืองจีน อั๊วมาหากินก็ที่เมืองไทย เขาบอกเมืองไทยแล้วเป็นที่ท่องเที่ยว มาอยู่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็รวยได้ อั๊วมาใหม่ๆ ก็ไม่ค่อยราบรื่น มีมาแค่เสื่อผืนกับหมอนใบ อยู่มาไม่นาน
รวยแน่นอน
ตอนนี้เหลือแต่หมอนแต่ว่าเสื่อหาย
เอ้า โว้ย
เฮ้ย แต่อั๊วก็ยังโชคดี มาถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ ได้เงินจากหวยลอตเตอรี่มา มาลงทุนเลี้ยงปลาก็ยิ่งรวยใหญ่
โอ้
ได้กำไรจากปลาก็เอามาลงกุ้ง ได้กำไรจากกุ้งก็เอามาลงไก่ พอมาลงไก่ชีวิตอั๊ว เจ๊งหมดตัวไม่เหลืออะไรอะ
ทำไมถึงเจ๊งเสียเล่า
ก็มันออกน้ำเต้าไม่ให้เจ๊งได้ยังไง
โอ้ย
ตายตาย